สวัสดีครับผมเด็กชายเตยชิตอินทีวรนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่2อครับ2โรงเรียนมาลีวิทยาฟาจิมเบอรีในวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับโรงเรียนมาลีวิทยาฟาจิมเบอรีซึ่งเป็นโรงเรียนแห่งความสุขของผมครับและทุกความฝันเป็นจริงได้ที่โรงเรียนแห่งนี้ครับถ้าพร้อมแล้วตามไปดูกันเลยครับ ิทยาปราจินสกูลจริจิงแต่ใช่ไหมใช่ใช่หมคนยังเล่ามารีวิทยาสแควร์โรงเรียนมารีวิทยาเป็นโรงเรียนเอกชนสายสามัญศึกษาสังกัดคณะรักกันเห็นแห่งจันทบุรีมารีวิทยาสกูลเป็นพิเศษสกูลเป็นออลลิเวอร์ออฟกัสจันทบุรีสกูลมารีวิทยาสแควร์เป็นอีสโวชิลี่สแควร์ถาลูชิยูจันทบุรีอาจจะชื่อเจสแควร์โรงเรียนมารีวิทยา ตั้งอยู่เลขที่66ถนนแก้วพิจิตรตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองปราจีนบุรีจังหวัดปราจีนบุรี Mary w i t i a School is located at 66แก้ i พิจิตรหน้าเมืองเมือง district ปราจีนบุรี rit, รรที่นี่เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับก่อนประถมศึกษาถึงระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย It's k i n d e g a r t e n one t h e a m i l y 1 6 t ึกษาศิลป์อังกฤษ1有ปีศึกษาจิตรกรร6ปีปัจจุบันท่านซิสเตอร์ด็อกเตอร์อัชราสุพิบูตดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน Si s t e r d ์ด็อ a เตอร์อัชราศุภิบ e ตร์เป็นผ o ้อ h นวยการโรงเียนศิล์จากชื่ฉนวนด็อร์อัชราุิบตในปีการศึกษา2567 มีจำนวนนักเรียน2,009คนครู147คนและนักการพันโรง10คน h e school year 2024 and 2025, there are 2,009 students, 147 teachers, and 10 staff. 二零二四至二零二五学年，学生共有两千09名，在校学生一百四十四名，教师以及十名教职工。 คุณต้องทำนำการศึกษาเพื่อพัฒนาตนเองและสังคมเป็นปรัชญาของโรงเรียนและทุกโรงเรียนในสังกัดคณะระกักการเขนเีนแห่งจันทบุรี The philosophy of the school education true, where to work to for personal and social w i l l b e 好 n 展โรงเรียนมารีวิทยาของเรามีวิสัยทัศน์มุ่งมั่นพัฒนานักเรียนให้เป็นคนดี มีคุณธรรมจริยธรรมมีจิตสำนึกของการเป็นพล,ลเมืองไทยดำเนินชีวิตตามหลักปัญญาเศรษฐกิจพอเพียงใส่ใจต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมมีความเป็นเลิศทางวิชาการเทคโนโลยีและการใช้ภาษาต่างประเทศในการสื่อสารพัฒนาตนเองได้เต็มศักยภาพสู่มาตรฐานสากลมีทักษะชีวิตและดำรงตนได้อย่างมีความสุข Vision, Mary Wittier School aims to develop students to become a good person with morals, ethics, values and a sense of bringing Thai citizens. Then traveling with a strategy of sufficient economy and concern about the society and environment. Moreover, achieving gasoline in academics, integrity and the useful foreign language for communication, becoming self-fulfilled with a world class standard. 和 finally h a v e y lifelong skills that will allow them to live in happiness。学校使命，马利维亚学校旨在培养学生成为有道德、有正确价值观以及泰国公民所认可的人，之后通过正确的方法实现经济救主、关爱社会、关注环境。之外，在学业、科技以及外有交流方面有杰出表现。

และกว่าจะประสบความสมําเร็จสวยงามและคุณภาพแบบนี้ได้ก็ต้องผ่านการประเมินมาตรฐานในการศึกษาในแต่ละปีซึ่งจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยครับระดับปฐมวัยสรุปมาตรฐานที่1คุณภาพของเด็กระดับปฐมวัยปีการศึกษา2,564ถึง2,566ความโดดเด่น 1. พัฒนาการรอบด้านของเด็ก เด็กมีพัฒนาการครบทั้ง4ด้านได้แก่ร่างกายอารมณ์จิตใจสังคมและสติปัญญาโดยมีการดำเนินโครงการสำคัญเช่นโครงการส่งเสริมพัฒนาการร่างกายการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้และโครงการพัฒนาบทบาทพ่อแม่ยุคใหม่ผลการประเมินพบว่าเด็กมีพัฒนาการที่เหมาะสมกับวัยในระดับยอดเยี่ยม คิดเป็นร้อยละ98.15ถึง98.87ในแต่ละปี 2. การส่งเสริมสุขนิสัยและการดูแลตนเองเด็กมีสุขนิสัยที่ดีแข็งแรงและสามารถดูแลความปลอดภัยของตนเองได้โดยมีการประเมินระดับดีขึ้นไปเกินร้อยละ97ทุกปี 3. การพัฒนาด้านสติปัญญา เด็กมีทักษะการคิดพื้นฐานการสื่อสารและสามารถแสวงหาความรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยมีการประเมินในระดับดีขึ้นไปเกินร้อยละ98พัฒนาการการดำเนินโครงการส่งเสริมพัฒนาการในแต่ละปีช่วยยกระดับคุณภาพการพัฒนาของเด็กให้สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะด้านการสื่อสารและการควบคุมอารมณ์ ครูและบุคลากรมีการพัฒนาทักษะผ่านกระบวนการ PLC และการใช้สื่อนวัตกรรมใหม่ๆเพื่อเสริมสร้างพัฒนาการเด็กในทุกมิติสังเคราะห์ความสำเร็จของค่าเป้าหมาย 1. บรรลุเป้าหมายพัฒนาการครบทุกด้านผลการประเมินพัฒนาการร้อยละเขึ้นไปในทุกด้านตอกย้ำความสำเร็จของการจัดการศึกษาในระดับปฐมวัย 2. การมีส่วนร่วมจากทุกฝ่ายการมีส่วนร่วมของผู้ปกครองชุมชนและหน่วยงานสนับสนุนส่งผลให้เกิดการพัฒนาที่ต่อเนื่องและยั่งยืนและนี่คือกราฟแสดงพัฒนาการของเด็กระดับปฐมวัยในช่วงปีการศึกษา2564ถึง2566สรุปมาตรฐานที่2กระบวนการบริหารและจัดการระดับปฐมวัย ปีการศึกษา2,564ถึง2,566ความโดดเด่น 1. การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาโรงเรียนออกแบบหลักสูตรที่ครอบคลุมการพัฒนาทั้ง4ด้านไม่ว่าจะเป็นด้านร่างกายอารมณ์จิตใจสังคมและสติปัญญาซึ่งสอดคล้องกับบริบทของชุมชนและความต้องการของเด็กในยุคป,ปัจจุบันการดำเนินโครงการเช่น โครงการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาและโครงการเสริมสร้างทักษะการเรียนรู้แบบบูรณาการ 2. การจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้สร้างบรรยากาศที่เหมาะสมทั้งภายในและภายนอกห้องเรียนเช่นห้องเรียนสเต็มห้องสมุดดิจิทัลและแหล่งเรียนรู้ที่ปลอดภัยและเพียงพอ 3. การสนับสนุนครูและบุคลากร ครูได้รับการพัฒนาศักยภาพผ่านการอบรมและการใช้กระบวนการเรียนรู้ผ่านทางวิชาชีพ PLC รวมถึงการสนับสนุนการใช้สื่อเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่ทันสมัยในการจัดการเรียนรู้ 4. การบริหารแบบมีส่วนร่วมโรงเรียนส่งเสริมการมีส่วนร่วมของผู้ปกครองชุมชนและองค์กรต่าง ในการออกแบบและพัฒนากระบวนการเรียนรู้สำหรับเด็กประถมวัยพัฒนาการ 1. ผลสำลีในกระบวนการบริหารและจัดการการพัฒนาหลักสูตรและการจัดการเรียนรู้ตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงในสถานการณ์ต่างๆเช่นการใช้สื่อดิจิทัลในช่วงสถานการณ์โควิด -19 ความร่วมมือระหว่างครูและผู้ปกครองเพิ่มขึ้นส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพเด็กอย่างต่อเนื่อง 2. การบริาการเทคโนโลยีโรงเรียนมีสื่อและเทคโนโลยีที่ครบถ้วนเช่นสื่ออิเล็กทรอนิกส์นวัตกรรมและโปรแกรมการเรียนรู้ที่เน้นพัฒนาการเด็กแบบองค์รวม 3. การจัดการทรัพยากรทรัพยากรการเรียนรู้ได้รับการบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพโดยมีแหล่งเรียนรู้ทั้งในและนอกโรงเรียนที่เหมาะสมกับเด็กประถมวัย ความสำเร็จของค่าเป้าหมาย 1. บรรลุเป้าหมายด้านการจัดการการพัฒนาหลักสูตรและการจัดการเรียนรู้สามารถบรรลุผลเกินร้อยละ99ในทุกปี 2. ส่งเสริมความเป็นเลิศในระดับครูครูสามารถใช้สื่อนนัตกรรมและจัดการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพส่งผลให้คุณภาพการจัดการเรียนรู้ของเด็กเพิ่มขึ้นทุกปีสรุปมาตรฐานที่2 ระดับประถมวัยเน้นการบริหารและการจัดการที่ครอบคลุมทั้งกระบวนการเรียนรู้และพัฒนาหลักสูตรและการมีส่วนร่วมของชุมชนส่งผลให้เด็กประถมวัยได้รับการพัฒนาอย่างรอบด้านและสมดุลในทุกมิติและนี่คือกราฟแสดงมาตรฐานที่สองด้านกระบวนการบริหารและการจัดการในช่วงปีการศึกษา2564ถึง2566 สรุปมาตรฐานที่3การจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญระดับปฐมวัยปีการศึกษา2,564ถึง2,566ความโดดเด่น 1. การจัดประสบการณ์ที่หลากหลายครูออกแบบการเรียนรู้โดยใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีเช่นการจัดประสบการณ์การเรียนรู้แบบบูรณาการ Project Based Learning และการใช้วรรณกรรมเป็นฐาน Story Based Approach มีการใช้กิจกรรมที่ส่งเสริมให้เด็กได้ลงมือปฏิบัติจริงและเรียนรู้ผ่านการเล่นเช่นการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้และโครงการพัฒนาบทบาทพ่อแม่ยุคใหม่ 2. การประเมินพัฒนาการอย่างรอบด้านครูใช้แบบการประเมินที่หลากหลายเช่นการสังเกตพฤติกรรมการติดตามพัฒนาการและการประเมินผลงานของเด็กเพื่อปรับปรุงการจัดประสบการณ์เรียนรู้ให้เหมาะสม 3. การสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ที่เหมาะสมโรงเรียนจัดสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ทั้งในและนอกห้องเรียนเช่นห้องเรียนสเตมห้องสมุดห้องดนตรีและพื้นที่สำหรับการเรียนรู้ด้วยตนเองที่เหมาะสมกับเด็กประถมวัย 4. การมีส่วนร่วมของผู้ปกครองและชุมชนโรงเรียนเปิดโอกาสให้ผู้ปกครองเข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมเช่น โครงการสร้างความสัมพันธ์พ่อแม่เด็กเพื่อสนับสนุนพัฒนาการที่สมดุลของเด็กพัฒนาการ 1. การจัดประสบการณ์ที่ครอบคลุมทุกมิติการใช้กระบวนการเรียนรู้ที่ทันสมัยช่วยเพิ่มความสนใจและความพร้อมของเด็กโดยพัฒนาขึ้นในทุกปีด้วยการใช้สื่อนวัตกรรมที่เหมาะสมกับเด็กปฐมวัย 2. การพัฒนาบทบาทครู ครูมีความเชี่ยวชาญมากขึ้นจากการอบรมและการแลกเปลี่ยนความรู้ผ่านกระบวนการ PLC 3. ความสำเร็จในผลการประเมินพัฒนาการผลการประเมินพัฒนาการของเด็กในทุกด้านไม่ว่าจะเป็นด้านร่างกายอารมณ์จิตใจสังคมและสติปัญญาอยู่ในระดับดีขึ้นไปและสอดคล้องกับเป้าหมายที่กำหนดไว้ สังเคาะความสำเร็จของค่าเป้าหมาย 1. บรรลุเป้าหมายการพัฒนาทักษะการจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญบรรลุเป้าหมายในระดับยอดเยี่ยมโดยมีผลประเมินสูงกว่าร้อยละเในทุกปี 2. พัฒนาการเด็กที่สมดุลเด็กมีพัฒนาการในทุกด้านอย่างเหมาะสมกับวัยและมีความสุขในการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมที่สร้างสารรค์และเหมาะสมสรุปมาตรฐานที่3สแสดงถึงความสำเร็จ ในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญโดยเน้นการพัฒนารอบด้านของเด็กผ่านกิจกรรมที่หลากหลายการมีส่วนร่วมของผูปกครองและนี่คือกราฟแสดงผลมาตรฐานที่3ด้านการจัดการเรียนการสอนที่เน้นเด็กเป็นสำคัญในช่วงปีการศึกษา2564ถึง2566 ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานมาตรฐานที่ 1. ด้านคุณภาพของผู้เรียนความโดดเด่น 1. ผลสลัลฤทธิ์ทางการเรียนโรงเรียนมารีวิทยากำหนดเป้าหมายให้ผู้เรียนมีผลสลัมฤทธิ์ทางด้านการเรียนสูงขึ้นร้อยละ90และสามารถทำได้เกินเป้าหมายในทุกปีมีโครงการสำคัญเช่น STEM Education การพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษและการเรียนรู้ผ่านห้องเรียนนวัตกรรมช่วยเพิ่มผลสำฤทธิ์และสร้างแรงจูงใจให้ผู้เรียน 2. คุณลักษณะอันพึงประสงค์ผู้เรียนได้รับการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมมีจิตอาสาและคุณลักษณะที่ดีเช่นความกตันยูความมีวินัยผ่านกิจกรรมหลากหลายเช่น โครงการคุณธรรมนำทางและโครงการาศาสนธรรมนำใจ 3. กระบวนการจัดการเรียนรู้ที่ทันสมัยครูใช้สื่อเทคโนโลยีและนวัตกรรมในการสอนที่เหมาะสมกับศตรวรรษที่21เช่นการพัฒนาโคดิ้งและการเรียนรู้แบบบูรณาการพัฒนาการในช่วงปีการศึกษา2564ถึง2566 โรงเรียนได้ปรับปรุงการบริหารจัดการเพื่อรองรับการเรียนรู้แบบผู้เรียนเป็นศูนย์กลางรวมถึงการนิเทศและติดตามการสอนของครูอย่างมีระบบผลสำฤทธิ์ในด้านพัฒนาการผู้เรียนไม่ว่าจะเป็นร่างกายอารมณ์จิตใจสังคมสติปัญญาดีขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยผลการประเมินด้านสติปัญญาในปี2566สูงถึง198.86 สังเคราะห์ความสำเร็จของค่าเป้าหมายเป้าหมายด้านผลสัมฤทธิ์และคุณลักษณะที่พึงประสงค์เกินกว่าที่กำหนดทุกปีสะท้อนถึงความสำเร็จในการจัดการเรียนรู้และโครงการที่ส่งเสริมพัฒนาการของนักเรียนการบริรณาการเทคโนโลยีและนวัตกรรมช่วยเพิ่มคุณภาพการเรียนรู้และ,ตะเตรียมผู้เรียนให้พร้อมสำหรับความท้าทายในอนาคต และนี่คือกราฟแสดงพัฒนาการด้านคุณภาพผู้เรียนมาตรฐานที่1ระหว่างปีการศึกษา2,564ถึง2,566สรุปมาตรฐานที่2ด้านกระบวนการบริหารปีการศึกษา2,564ถึง2,566ความโดดเด่น 1. การบริหารแบบมีส่วนร่วม โรงเรียนใช้รูปแบบการบริหารแบบมีส่วนร่วมระหว่างบ้านโรงเรียนและชุมชนส่งผลให้เกิดความร่วมมืออย่างเต็มที่จากทุกภาคส่วนการพัฒนาโรงเรียนตามวิสัยทัศน์และพันธกิจที่ชัดเจนพร้อมสอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาของชาติ 2. การพัฒนาครูและบุคลากรครูได้รับการส่งเสริมพัฒนาศักยภาพผ่านการอบรมและการนิเทศเช่น การใช้สื่อและนวัตกรรมที่ทันสมัยการพัฒนาการสอนในศตวรรษที่21การพัฒนาครูให้สามารถจัดการเรียนรู้โดยใช้สื่อเทคโนโลยีและนวัตกรรมได้อย่างมีประสิทธิภาพ 3. ระบบประกันคุณภาพโรงเรียนมีการประกันคุณภาพการศึกษาที่เข้มแข็งทั้งในระดับภายในและภายนอกพร้อมทั้งมีการติดตามผลดำเนินงานอย่างสม่ำเสมอ 4. การบริหารจัดการทรัพยากร มีการจัดการทรัพยากรที่มีประสิทธิภาพเช่นการจัดสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ที่เหมาะสมการจัดห้องเรียนเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่ครบถ้วนพัฒนาการมีพัฒนาแผนบริหารจัดการที่เชื่อมโยงกับเป้าหมายการเรียนรู้ของผู้เรียนเช่นการปรับปรุงหลักสูตรให้เหมาะสมกับบริบทชุมชนการนำกระบวนการนิเทศครู PLC มาใช้เพื่อเสริมสร้างความสามารถของครู ส่งผลให้การจัดการเรียนรู้มีประสิทธิภาพมากขึ้นทุกปีความสำเร็จของค่าเป้าหมาย 1. การบรรลุเป้าหมายด้านการบริหารจัดการการบริหารจัดการในแต่ละปีสามารถบรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้เช่นการพัฒนาสื่อการเรียนรู้และนวัตกรรมที่ทันสมัยและการเพิ่มประสิทธิภาพของระบบประกันคุณภาพการศึกษาการประเมินคุณภาพภายในพบว่า ครูและผู้บริหารสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพและสอดคล้องกับมาตรฐาน 2. การส่งเสริมความร่วมมือการสร้างเครือข่ายระหว่างโรงเรียนชุมชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องส่งผลให้เกิดการสนับสนุนทางการศึกษาอย่างยั่งยืนและนี่คือกราฟแสดงผลมาตรฐานที่2ด้านกระบวนการบริหารในช่วงปีการศึกษา2564-2566ถึง สรุปมาตรฐานที่3ด้านกระบวนการการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญปีการศึกษา2,564ถึง2,566ความโดดเด่น 1. การเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลางโรงเรียนออกแบบการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับผู้เรียนโดยใช้รูปแบบที่หลากหลายเช่น Project Based Learning, STEM Education และการพัฒนาทักษะโคด้ดด ส่งเสริมการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมที่ช่วยให้นักเรียนเข้าใจและประยุกต์ใช้ความรู้ในชีวิตจริงเช่นการจัดทำชิ้นงานและการแก้ปัญหาจากสถานการณ์จริงสวัสดีครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเปร็กซ์์โพลพยอาจารย์คณะศึกษากเกษตริิษ์มาในชทคนยีประจอมเก้าพันนครเหนือมิยาเกประาจินบุรีถ้าสอบถามความรู้สึก ที่ได้มีโอกาสเข้าร่วมกิจกรรมกับทางโรงเรียนมารีวิทยาในการจัดกิจกรรม Step รสเต็ปศึกษาในลักษณะรูปแบบโครงงานสูก่การเป็นนวัตกรรมนั้นในส่วนตัวผมเองที่ได้มีโอกาสได้รับเชิญจากทางโรงเรียนได้เข้าไปร่วมกิจกรรมเป็นระยะเวลาประมาณ3ปี ได้อมองเห็นจุดเด่นที่สําคัญแล้วก็ถือว่าเป็นจุดแข็งของโรงเรียนก็คือในเรื่องของการที่ผู้บริหารแล้วก็คุณครูนะครับมีความใส่ใจมีความมุ่งมั่นตั้งใจเต็มที่ในการที่จะนําเอาความรู้ด้านโครงงานนะครับพัฒนากิจกรรมความรู้ด้านโครงงานเนี่ยให้กลายเป็นนวัตกรรมที่เข้มแข็งทันสมัยและน่าสนใจมากขึ้นดังเห็นได้จากตัวอย่างก็คือว่าทางโรงเรียนมีการจัดกิจกรรมอบรมนะครับคุณครูนะครับในรูปแบบของการจัดการโครงงาน ซึ่งผมเองก็ได้เป็นทีมวิยากรเข้าไปให้ความรู้เกี่ยวกับครดูในเรื่องของการจัดโครงงานด้วยทั้งในรูปแบบของการทําเนื้อหาการพัฒนาหลักสูตรจนถึงการนําเสนอโครงงานให้เป็นที่น่าสนใจนอกจากนี้แล้วนะครับในตลอดระยะเวลา3ปีที่อาจารย์เองได้เข้ามาเป็นกับคณะกรรมการนะครับได้มองเห็น พัฒนาการของน้องๆนะครับในระดับชั้นมัธยมศัตรูปลายนะครับรวมทั้งมรธยมศตรนต้นด้วยนะครับว่าได้มีความใส่ใจนะครับในการที่จะนําเสนอโครงงานนะครับโดยใช้โจทย์นะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงที่ทันสมัยแล้วก็นําเอารูปแบบของโปรแกรมคอมพิวเตอร์หรือระบบเ i นะครับเข้ามาช่วยนะครับทำให้โครงงานนะครับมีความสนใจมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นโครงงานในเรื่องของการการทําที่น้องๆนะครับทาในส่วนของกล่องนะครับที่เป็น ที่ตากนะครับเนื้อสัตว์นะครับโดยที่มีการใช้ตัวของระบบนะครับประมวลข้อมูลนะครับ ศึกษาเรื่องของความชืน้นเรื่องถึงความร้อนนะครับรวมถึงว่าอาหารที่อยู่ในทุกบอกแล้วนั้นมีความสุขหรือเปล่าอันนี้อาจารย์บอกเห็นเลยว่าน้องๆมีความใส่ใจในรายละเอียดมีการออกแบบแล้วก็มีการดีไซน์อย่างชัดเจนอันนี้ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญในการที่จะพัฒนาให้กับน้องๆนะครับก้าวเข้าไปสู่เป็นนักนวัตรกรรมได้ในอนานคตน,นะครับก็สุดท้ายนี่อาจารย์ก็รู้สึกความยินดีนะครับที่ได้เห็นพัฒนาการของน้องๆครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า กิจกรรมทางโรงเรียนนะครับที่ได้จัดขึ้นในครั้งนี้จะเป็นประโยชน์แล้วก็สามารถที่จะนําเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนานประเทศชาตินะครับด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้เจริญก้าวหน้าต่อไปก็ข,ขอแสดงความคิดเห็นและก็ยินดีกับทางโรงเรียนีครั้งครับขอบคุณครับความโดดเด่น2การใช้สื่อและเทคโนโลยีครูจัดการเรียนรู้โดยใช้สื่อเทคโนโลยีสื่ออิเล็กทรอนิกส์และนวัตกรรมเช่น ท่องเรียนนวัตกรรมและการเรียนรู้แบบออนไลน์เพื่อพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน 3. การสนับสนุนการเรียนรู้ร่วมสมัยส่งเสริมการเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และภาษาอังกฤษพร้อมบูรณาการภาษาอื่นเช่นภาษาจีนสนับสนุนการเรียนรู้ในรูปแบบบูรณาการเช่นการประยุกต์ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและการศึกษาเชิงนวัตกรรม 4. บรรยากาศการเรียนรู้มีการจัดห้องเรียนที่เอื้อต่อการเรียนรู้เช่นห้องสมุดดิจิทัลห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์และห้องคอมพิวเตอร์พร้อมทั้งจัดสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมพัฒนาการจัดก,การเรียนการสอนในช่วงปี2564ถึง2566แสดงถึงพัฒนาการที่โดดเด่นเช่นการปรับปรุงหลักสูตร และการพัฒนาครูให้มีทักษะการสอนที่ทันสมัยผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในทุกปีโดยเน้นการพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ความคิดสร้างสรรค์และการแก้ปัญหาความสำเร็จของค่าเป้าหมาย 1. การบรรลุเป้าหมายด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนผลสัมฤทธิ์ของการเรียนรู้ของผู้เรียนในทุกปีเกินร้อยละ90ซึ่งสะท้อนถึงการจัดการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ 2. การพัฒนาคุณลักษณะผู้เรียนผู้เรียนแสดงถึงคุณลักษณะอันพึงประสงค์เช่นความรับผิดชอบความคิดเชิงบวกและการทำงานร่วมกันและนี่คือกราฟแสดงมาตรฐานที่3ด้านกระบวนการจัดก,การเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญในช่วงปีการศึกษา2 5 6 4 6ถึง2566ครับและทั้งหมดนี้คือความสำเร็จของโรงเรียนมารีวิทยาสถานศึกษาแห่งความสุขของพวกเรา สำหรับวันนี้ผมคงต้องขอลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้สวัสดีครับ